สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว nursofia masamae มาจากหน่วยการทางไกลสงขลา รหัสนักศึกษา 635119756 2 ดิฉันจะมาพรีเซนต์หรือจะมาขายของ สินค้าตัวหนึ่งที่ใครๆหลายคนชอบกันทั้งนั้น มีกันทั้งนั้น หรือพกพากันทั้งนั้น สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่วัยรุ่นเขาชอบหรือฉีดกันมา หรือใช้กันดีมาตลอด เป็นสินค้าขายดี หรือแบรนด์ที่ดีมากเลย นั่นก็คือ น้ำหอมตัวนี้เลยครับ น้ำหอมที่มาจากแบรนด์ดัง ที่ใครๆเขาอยากซื้อ อยากลอง อยากใช้ หรือใช้มาตั้งแต่ไหนๆแล้ว จนถึงวันนี้ยังไม่เลิกใช้ นั่นก็คือสินค้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นสินค้าที่มาจากแบรนด์หรือห้าง มีขายอยู่ในตรงนี้นะครับ ของผมชอบกลิ่นนี้มาก เพราะกลิ่นนี้ทำให้คนข้างๆติดไปด้วย อยู่กับเราจนนาน หรืออยากมีกลิ่นติดตัวใช้น้ำหอมนี้ได้เลยนะครับ มันทนได้นานหอมได้มากมายนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ